สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านกลับเข้าสู่รายการ History World โลกประวัติศาสตร์ของพวกเรากันอีกแล้วนะครับผม ในวันนี้เนี่ยผมมีเรื่องราวสั้นๆที่น่าสนใจมาฝากทุกคนกัน เกี่ยวกับหมวกทหารนั่นเอง ถ้าทุกคนสังเกตดูนะครับว่าหมวกทหารในยุค modern หรือยุคใหม่เนี่ยมันจะมีรูปทรงที่อาจจะแตกต่างกันไปบ้างนะครับ แต่มันจะมีส่วนหนึ่งเนี่ยที่ไม่ว่าจะเป็นประเทศไหนชาติไหน หมวกทหารเนี่ยนะครับผมก็ต้องมีตรงนี้เหมือนกัน นั่นคือส่วนนี้เลยนะครับ นี่ตรงท้ายทอยซึ่งถ้ามาดูกันเนี่ยไอชิ้นส่วนตรงนี้เนี่ยนะครับมันเนี่ยมีความคล้ายคลึงกับหมวกของประเทศไหนในยุคโบราณบ้างล่ะ เอ อ๋อ มันเหมือนกับหมวกของทหารเยอรมันในยุคสงครามโลกครั้งที่หนึ่งและครั้งที่สองเลยถูกไหม ในวันนี้เนี่ยเราจะมาพูดกันถึงหมวกเยอรมันรุ่นนี้กัน ว่าทำไมเนี่ยนะครับผมรูปทรงของมันเนี่ยถึงเป็นหมวกที่ออกแบบมาได้ดีที่สุด จนได้ถูกใช้ตั้งแต่สงครามโลกครั้งที่หนึ่งจนถึงยุคปัจจุบันเลย เจ้าหมวกเยอรมันอันนี้เนี่ยนะครับผมมันมีชื่อว่า Stahlhelm นะครับ ถ้าเกิดแปลเป็นภาษาอังกฤษเนี่ยมันคือ Steel Helmet หรือว่าหมวกเหล็กเนี่ยแหละ หรือชื่อรหัสรุ่น เอ็ม หนึ่งเก้าหนึ่งหก มันเนี่ยนะครับถูกคิดค้นขึ้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบหก โดยศาสตราจารย์ฟไรดริก ชเวิร์ตถูกสร้างขึ้นมาเพื่อจะเอามาใช้แทนหมวกเหล็กรุ่นเก่านะครับผมอย่างหมวก Pickelhaube หรือหมวกปลายแหลมที่โด่งดังของกองทัพเยอรมนีในสมัยสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง โดยเหตุผลที่ต้องสร้างหมวกเหล็กรุ่นใหม่ Stahlhelm ขึ้นมาแทนที่ไอ้หมวกแหลมเนี่ยมันเป็นเพราะว่าหมวกแหลมนี้เนี่ยนะครับเมื่อเอามาใช้ในสงครามโลกครั้งที่หนึ่งที่อาวุธเนี่ยมันได้พัฒนามีความทันสมัยมากกว่าช่วงปลายศตวรรษที่สิบเก้ามากมายเนี่ยโดยเฉพาะเรื่องของพวกปืนใหญ่นะครับในสงครามโลกครั้งที่หนึ่งเนี่ยปืนใหญ่เนี่ยมันมีอานุภาพที่ร้ายแรงรุนแรงกว่ายุคก่อนหน้านี้เยอะทหารที่ต้องรบในสนามเพลาะเนี่ยนะครับสิ่งหนึ่งที่พวกเขาต้องกลัวกันเป็นอย่างมากเลยของการโจมตีด้วยปืนใหญ่มันคือสะเก็ดระเบิดที่มันจะกระเด็นมาจากด้านบนโดยที่หมวกรุ่นเก่าเนี่ยนะครับผมมันไม่สามารถป้องกันสะเก็ดระเบิดเหล่านั้นได้ดีมากพอเพราะอะไรกันเพราะช่วงแรกเนี่ยไอ้หมวกอันนั้นเนี่ยนะครับตั้งแต่เริ่มต้นสงครามเนี่ยมันไม่ได้ทำจากเหล็กมันทำจากหนังนะครับผมแต่พอในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบห้า เนี่ยเขาก็เริ่มมีการเอาแผ่นเหล็กบางเนี่ยมาใช้ตีขึ้นรูปเป็นหมวกแทนแต่ต่อให้เปลี่ยนวัสดุเป็นเหล็กแล้วเนี่ยมันก็ไม่ได้ช่วยอะไรขึ้นมามากสักเท่าไหร่เพราะปีกหมวกตรงที่ป้องกันด้านหลังเนี่ยองศาการป้องกันของมันเนี่ยนะครับผมมีประสิทธิภาพในการป้องกันสะเก็ดระเบิดจากมุมสูงได้น้อยมากๆหมวก Steel Helmet เนี่ยนะครับหรือ Stahlhelm เนี่ยเลยถูกสร้างขึ้นมาเพื่อพัฒนาแก้จุดบกพร่องตรงนั้นโดยที่ทำยังไงเพิ่มองศาของการกันนะครับผมรอบท้ายทอยไปจนถึงด้านข้างของหัวให้มันมีปีกนะครับผมที่บานออกมามากขึ้นซึ่งพอ Stahlhelm ได้ถูกสร้างและนำมาใช้ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบหก เนี่ยมันเนี่ยก็ถูกจัดนะครับผมว่าเป็นหมวกที่ถูกนำมาใช้ในสงครามได้มีประสิทธิภาพและดีที่สุดในยุคนั้นจนมันเนี่ยก็ได้ถูกใช้ต่อมาในสงครามโลกครั้งที่สองและยาวมาจนถึงสงครามเกาหลีเลยนะครับโดยที่มันเนี่ยก็ถูก adopt ใช้โดยหลายประเทศเลยแต่ละประเทศเนี่ยก็จะมี variant ของตัวเองไม่ว่าจะเป็นเยอรมนีที่เป็นผู้คิดค้นออสเตรีย ออตโตมัน หรือแม้กระทั่งสาธารณรัฐจีน ก็นำ pattern ของหมวก Stahlhelm เนี่ยมาใช้ และก็อาจจะพัฒนาดัดแปลงกันไปตามประเทศตามยุคตามสมัยนะครับว่ากันไป จนพอมาถึงยุคของเคฟล่าเนี่ยหมวกเคฟล่าก็ได้มีการนะครับผมเอารูปทรงของ Stahlhelm ของเยอรมนีอันเก่าเนี่ยมาประยุกต์ใช้นะครับนำคอนเซปต์ของการสร้างปีกป้องกันท้ายทอยมาใช้เป็นดีไซน์ใหม่ยุคปัจจุบันกับวัสดุใหม่นะครับผมนั่นก็คือพวกวัสดุสังเคราะห์ต่างๆโดยที่อาจจะมีรูปทรงที่ล้ำสมัยมากขึ้นมีการตีโป่งตรงบริเวณหูทำให้สามารถใส่อุปกรณ์อื่นๆเพิ่มเติมได้ก็นับว่าเป็นเรื่องที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับที่เรียกได้ว่าหมวกที่เราเห็นกันทุกวันนี้เนี่ยที่ถูกใช้โดยกองทัพทั่วประเทศเนี่ยถ้าดูกันดีๆเนี่ยนะครับผมรูปทรงของมันเนี่ยเรียกได้ว่าล้วนทั้งล้วนเป็นรูปทรงที่มาจากต้นแบบอันเดียวกันเลยนั่นก็คือ Stahlhelm เอ็ม หนึ่งเก้าหนึ่งหก อันนี้นะครับเป็นยังไงกันบ้างครับกับเรื่องราวในวันนี้ถ้าชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือถ้าอยากคอมเมนต์เพิ่มเติมเสนอแนะอะไรสามารถบอกเรากันมาได้เลยนะครับวันนี้ขอลาไปเพียงเท่านี้หากข้อมูลผิดพลาดประการใดผมต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยจริงๆนะครับไปแล้วครับผมบายบายครับสวัสดีครับขอบคุณมากเลยครับ